สวัสดีนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ YouTube กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในตัวรันนะฮะหรือว่า Discord ของ Shadow X นั่นเองนะครับ เรามาดูข่าวกันเลยนะครับว่า Shadow X มันมีข่าวอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับไป เรามาข่าวนี้เลยนะครับ ลงวันที่ 8 ตุลานั่นเองนะครับ นี่เลย ถือนะ โอเค เรามาแปลกันเลยว่าพวกเขาพิมพ์อะไรกันนะ แล้วมันส่งทีละข้อความมาด้วย คือแบบยังไงอะ <laughs> ส่งมาทีละข้อความอะฮะ
เพียงทดสอบว่าใช้งานได้หรือไม่และทำงานได้ดี
ทดสอบเพียงทดสอบว่าทำงานได้หรือไม่เดี๋ยวทำงานได้ดี อันนี้คือทดสอบแล้วครับ หรือว่าคุณกำลังแก้ไขที่Roblox มาอัปเดต
ลูแอคทิม
คืออะไรวะ รูแอคทีม สิ่งที่แก้ไขเหรอ แล้วก็แค่ตรวจสอบ
แค่ทดสอบ
ทดสอบเดี๋ยวไปอ่านตรวจสอบ ทดสอบนะฮะว่ายังใช้ได้หรือเปล่า ยังไงต่อ
หลิวทำงานแล้ว
ต้องมานั่งแปลทีละข้อความอะไรแบบนี้ <laughs> สรุปยังไงของเขาผมดูก่อน
ยังต้องทดสอบลูแอค
ยังต้องทดสอบอีกเหรอ แล้วคำนี้ล่ะ ข้อความยาวขึ้น เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย Shadow X ผมเนี่ย
แอดทุกคนแค่ถามว่ามีสมาชิกกี่คนมีปฏิกิริยาตอบสนอง
<laughs> สมาชิกเหรอ คือเขาต้องการให้คนเข้าดิสเขาอะไรแบบนี้เหรอ
ฉันเกลียดคุณ
<laughs> ฉันเกลียดคุณ ยังไงต่อครับ ไปต่อ 40 พยายามภายใน 1M
40 ปฏิกิริยาใน 1 เมตร
1S แล้วไงต่อครับ ข่าวหาอะไรเนี่ย สนทนาอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจ แต่ที่รู้คือน่าจะทดสอบอยู่นะครับ ไอตัวรันนะ ในมือถืออะไรเอง
และอันนี้ 58 ปฏิกิริยาใน 2 ชั่วโมง
อะไรของเขาอะนะ ปึ๊บ ต้องมานั่งแปล ทำอะไรผิดวะ <laughs> แล้วยังไงต่อ แปลอีกรอบนึงแล้วกันนะ <coughs>
เฉพาะสมาชิกดอกจันดอกจัน100ดอกจันดอกจันเท่านั้นที่จะไปกับเพื่อนของฉัน
เราไม่แน่ใจว่าเขาสนทนาอะไรกันนะ โอเค เรามานี่กันดีกว่า สมาชิกเหรอ100คน มันคืออะไรอะทุกคน
แอดทุกคนเราไปถึง 20,000 แล้วก้าวใหม่ที่เรามาถึงแล้วขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน
20,000 คนเข้าดิสเหรอ ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูก่อนนะ จริงด้วยครับก็ 20,000 คนเข้าดิสนะ แอดมินคนนี้โว้วใหญ่เลย ดีใจคนที่เข้า Discord 20,000 คนอย่างนั้นเลย มีข่าวอะไรอีกไหมเนี่ยดูก่อนนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีแล้วนะ เอาจริงนะทุกคน เอซาโดเอ็กนี่ก็น่าจะรออีกไปนะ เหมือนเขากำลังทดสอบอยู่นั่นเอง เหมือนตอนนั้นแบบจะเล่นได้แล้วแต่เกมก็อัปเดตนะ ซึ่ง นั่นแหละฮะ ก็ น่าเบื่อเนี่ย รอต่อไปครับผม นี่นะมันตอนนี้เหมือนจะปล่อยมาให้เล่นแล้วนะแบบตัวอย่างมาเพียบเลย นี่ และเกมมาอัปเดตครับทุกคน นะ เขาเลยต้องอัปเดตตามนะ โอเคข่าว Shadow X ก็มีแค่นี้ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน